สวัสดีครับผม เชอรี่นะครับ หลังจากที่ไลฟ์สดขายอาหารเสร็จก็ วันนี้หมดแต่วันหน่อยนะครับ ลง 20 ตะกร้า ขอบคุณครับ ผู้ใหญ่ใจดีที่ช่วยมานะครับ หมดแต่วันก็เข้าป่าแต่วันหน่อยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจเชอรี่นะครับผม นอนนี่นะครับเชอรี่คืนนี้ เมื่อวานนี้ฝนตก เมื่อคืนนี้ฝนตกก็เล่นโคลน ตรงนี้แหละครับ วันนี้มีอาหาร นี่ครับต้นกล้วยครับ ขอบคุณนะครับ เพื่อนบ้านใจดีนะครับผม ให้สวนกล้วยมอบให้เชอรี่นะครับผม ขอบคุณครับทุกกำลังใจที่ให้กับเชอรี่ ติดตามเชอรี่ด้วยนะครับผม ช่องเชอรี่จังนะครับ ขอบคุณนะครับผมทุกท่านที่ให้กำลังใจเชอรี่นะครับ เรากำลังสะสมคะแนนนะครับผม เพื่อสร้างบ้านให้น้องนะครับผม ตอนนี้ก็อาศัยผืนป่านี้ไปก่อน เดี๋ยวหน้าแล้งค่อยว่ากันนะครับ นี่ก็เริ่มจะหมดฝนแล้ว หนาวจะมาแล้วครับผม กินหมดนี้ก็พอละคืนนี้ เชอรี่เอ้ย หยวกกล้วย ครับผมครับ สงสัยฝนจะหมดแล้วเนี่ย กราบขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมที่ให้เชอรี่ ให้โอกาสเชอรี่นะครับ กราบขอบพระคุณมากๆ นะครับ ที่แวะเวียนมาหาช่องเล็กๆ ช่องเชอรี่จังนะครับ อย่าลืมนะครับ YouTube เชอรี่จังนะครับผม เพจเชอรี่จังนะครับ กราบขอบคุณอีกครั้งนะครับผม ติดตามด้วยนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ